ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้หมากับลูกพี่จะกลายไปเป็นหมอผีอมิตรพุทธอมุตตพิษอมุตผ้าห่มเฮ้วันนี้เราจะไปเลี้ยงผีกันฮะทุกคน เราจะเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เลเวล1ผีน้อยน่ารักไปจนถึงเลเวล100ที่เป็นผีสุดแสนจะน่ากลัว ไปดูกันดีกว่าว่าผีของเรามันจะแข็งแกร่งขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ล็อก พี่ล็อกกลายเป็นคิมิโนโตะไปแล้ว
เออรู้ได้ไงว่านี่เป็นฉันวะ
มาจับกลิ่นตดของพี่ล็อกที่มันจะติดอยู่ที่กางเกงพี่ล็อกได้
ขอบใจ
วันนี้เราจะมาเป็นนักสร้างผีเป็นหมอผีเลี้ยงผีกันเนาะนี่คืออุปกรณ์ผลิตสร้างผีของหมอผียุคใหม่ไม่มีแล้วมานั่งเสกอะไรไม่
เอานี่เป็นตัวเดียวกับฉันเลยแกไปจับมาตอนไหนวะ
มันเป็นผีเริ่มต้นเลเวลแรกพี่
ผีกระจอกสุดถูกไหม
เราต้องเก็บอุนจิของผีเนี่ยมาทำการสกัด
โอ้ มันเป็นดวงวิญญาณไหม husky ไปอุนจงอุนจิอะไรผีไม่ขี้หรอก
เอาใส่เข้าเครื่องแล้วก็มาส่วนบนเนี่ยเอาไม่ตะพุดเอาไม่ตะพืชตรงนี้
เขาก็บอกอยู่ใส่ดวงวิญญาณเข้าไปไม่ใช่ขี้มันขี้แกหรอกคนเดียวแหละ
ไม่ใช่ขี้หรอก
ไม่ใช่มันเป็นดวงวิญญาณ
นี่แล้วหมาก็จะผลิตคิมิโนโตะขึ้นมาเพิ่มไปลองดู
เนี่ยโอ้โหสุดยอดนี่มันโรงงานผลิตคิมิโนโตะ
ตอนนี้มีแฝดผีพี่ล็อก 3-4 ตัวแล้ว
เป็นคิมิโนโตะรุ่นน่ารักไม่ทำร้ายใครใช่ไหม husky
ใช่สมัย นี่เลยพี่ล็อกหมาจะให้เขาเติบใหญ่นี่รวมร่างมาเป็นผีแลบลิ้น
น่ารักกว่าเดิมนี่ husky เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องสร้างกองกำลังผีเนี่ยไปต่อสู้กับซอมบี้ข้างนอกนี่ดูมาดูแล้ว เป็นอะไรอะ
หมาด้วย
เล่นสูบปลาลาปลา
ก็เป็นแบบ
เก็บลิ้นก่อนไหม
ไม่ดีเด็บ
<laughs> นี่มีทั้งผีและปีศาจและก็ซอมบี้ดูพวกนี้แล้วเข้านี่ดูมันกำลังหลับดูอย่าไปยุ่งกับมันโอ๊ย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 เจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ต้องเป็นนิดเบา
โอ๊ยเจ็บมันมิดอะไรนี่โดนโขกหัวกับปลาฉันเนี่ย
หมอบอกไปเป่าไม่บอกก็เป่ามาพี่บาย
โอ๊ย โอ๊ย husky ฉันเจ็บ
หมอพี่เอ็นดีแล้วพี่เรามาแล้วเข้า
ทำอะไรอ่ะเออจริงด้วยฮัท
พี่เข้ามาแล้วเข้าลืมไปว่าพี่เราเข้าบ้านหมาไม่ได้ ลูกก็ไม่มาเจออะไรที่น่าสนใจ
อีหยัง
อุปกรณ์ต่อสู้ซอมบี้นี่ละ20 Robux
ปออือนอหรือเปล่า
พัว คุยไม่ใช่ นี่แหละอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย ตัวอะไร husky โอ้โนมันมีบอสมันกำเนิดอยู่กลาง map husky
อุ้ยเขาถือตะเกียงด้วยมาอยากได้ตะเกียงเน้นเนี่ยว้าวพี่ลองงานก็ โนโนพี่ลองเชิญมาด้วย
เดี๋ยวจะโจ้เอง husky เน่นน่ะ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 
โอ้ยเขาโจมตีเราด้วยพี่หรอก
ไหนไม่จะโจมตีฉันเลยนั่นไหนแกวะเนี่ย <laughs> ผีน้อยถือปออือดอ
นี่นั่นเอาจะปล่อยลูกไฟมา
ครึ่งหลอดแล้วฮัสกี้โอ้ยตัวนี้เป็นแขวแก้วใช้ได้เลยว่ะ
พี่ชายคนนั้นกำลังจะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยโอ้โห
อุ้ยมันมีปล่อยพลังโอ้ว้าว
มีท่าใหญ่ด้วยท่าใหญ่
อยากเข้ามาหมาก็แค่คิมิโนโตะลิ้นจุกปาก
มาดิมาดิ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ที่แปลว่า
อีกนิดเดียวจริงๆ
เจ๊
ว้าวร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ว้าวร่ำรวย
มาเก็บตังค์แล้ว husky เก็บตังค์แล้ว husky
พี่ชายคนนั้นก็
อ้าว husky มันมีอะไรจะบอกอ่ะ
อุ้ย เด่นเลย
นมเย็นเราจะไม่หัวร้อนเราจะไม่หัวร้อนไม่เป็นไร husky ฉันให้อภัยแก
นี่ดีกว่าพี่เราหมามีตังค์แล้วหมาจะไปดูผีร่างต่อไป
บางพวกแกไปดูผีบ้านฉันเด็
ว้าวร่างต่อไปเป็นคิมิโนโตะลุงหมวกพี่เหรอ
ว้ายฉันได้แล้วล่ะแน่ฉันได้ลุงหมวก2ตัวแล้ว husky
พี่ลองดู
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไป
นี่มาได้ตัวใหม่พี่ลองมาดูเดี๋ยวมาเอาตัวเองไปโชว์ให้ดูทุกคน
ไหน
คิมิโนโตะหมีน้อย พี่ลองเห็นหมีน้อยที่น่ารักนั่นไหม
เอ้ยคิมิโนโตะหมีน้อยน่ารักแล้วเข้า
พี่ลองห้ามปิดเลเซอร์นะฮัสกี้
<laughs> เอ้ยอย่ารู้ท่านเด้
มารู้เนาะ
<laughs> ไอ้บ้าอ่ะเปิดก็ได้เปิดก็ได้ไม่แกล้งละไม่แกล้งละ
ยิงใจ
ฉันอยู่ในบ้าน
ไว้พี่เรายังไม่มีคิมิโนโตะหมีน้อยเลย
เอ้ยทำไมของแกน่ารักกันรอฉันก่อนเถอะเดี๋ยวเถอะนะ
อุ้ยมันมีเสียงไฟช็อตไฟดูดด้วยไปเราเครื่องไปเราพังก็บอก
นั่นน่ะเด็สงสัยลืมเปิด safety cut เน่จะก็ได้แล้วเบนน้อยมาเด้
ทุกคนดูเทคนิคการฟาร์มเงินของ husky เนาะ เฮ้ยผิดบ้านนี่ไม่ใช่บ้าน husky เกิดไปแล้วพี่เหรอ พี่เราเกี้ทำอะไร
ไอ้เจ้าเอาเขาดอยแน่เข้าบ้านทัน
นี่โอ้โหฟาร์ม
ขโมยตังค์ husky ขโมยตังค์
อุ้ยพี่เราขโมยสมนา ลูกกับพี่ไม่บอสมาอีกแล้วทำไมตัวนี้ท่าไม่เหมือนเดิม
ถือเคียวเกี่ยวข้าวด้วย husky จะลากมันเข้าบ้านเฮ้ยมันไม่ตัวแย่อะไรวะเนี่ยขี้โกง
มันเป็นบอสไงพี่ล็อกอาจจะโกงมันไม่ได้
หน่อยแน่ มีเคียวเกี่ยวข้าวด้วย อุ้ยโอ้โหท่ามีท่ามีอะไรไม่รู้ <laughs> อันเจอหลุมศพโน้น husky จะกำลังเจอ
ลูกพี่เอามาดอกมาสิครับมายิงช่วยไม่ได้
husky จะกำลังเจอ จะกำลังเจอ
ก็ลูกพี่เบียวมาดิแล้วเขามันต้องร่วมกันสามัคคีคือลุม
สามัคคีคือลุม
พี่เรามาติดบั๊กอยู่ที่บ้าน
สามัคคีคือลุมสามัคคีคือลุม
ลุมมันไม่ใช่ลุม husky
<laughs> สามัคคีคือลุมไอ้หมาก็น้อยเนี่ย เนี่ยทำไมผิวจังวะทำไมไอ้ เฮ้ย
คือ
เกิดมาปุ๊บก็ตัวเย่วนเวียน
พี่เราก็คิมิโนโตะพี่เรามันติดอยู่ในบ้านพี่
ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดแล้วเฮ้ยโอ้โหเจอท่าอะไรกันเนี่ย
พี่ลองปิดประตูให้มันออกมาก่อนสิครับมันติดบั๊กอะ
เออจริงด้วยว่ะ
ทุกคนดูดิคิมิโนโตะอุตันอยู่ในบ้านพี่
มันมาขวางฉันเนี่ยจะปิดสวิตช์ไม่ได้เอ้ย
โธ่พี่ที่น่าสงสาร
ไม่ไหวแล้วนะ
พี่ลองมายิงได้ทีละ7น้อยนิด
ทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้
เฮ้ยมันจะหลบแบบหล่อเท่นี่มีน้อยเบียวมากอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีกนิดเดียวที่แปลว่า700กว่า
นิดเดียวนิดเดียวกี่โมงโอ้โหไอ้ท่าเน็ต one shot kill
เบ
เบลไปซะบ้างเบลไปซะบ้างโซนาน่ามาดิเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วขึ้นที่สูงด้วยนี่ใช้สูตรกงใช้สูตรโกงเนาะมาจ้องตากันเลยมายิงอัด <laughs> ยิงอัดลูกตา ให้ตาแดงไปเลย
พี่ร็อคอย่าเพิ่งปิดเลเซอร์หมาเข้าไปช่วยยิงในบ้าน
มาเลยเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้เจ็บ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 หมาโดนบาดตูด
มาแบ่งตังค์กันเร็วเข้ามาจะตัวแล้ว
เปี้ยไปซะเจ
เจ๊ อุ้ยร่ำรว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 ย
อู้ร่ำรวยเราร่ำรวยกันสองคนพี่เราปิดตูเร็วเข้าเพื่อนมาแจบตี้ด้วยเพื่อนไม่ได้ช่วยยิงเลยเพื่อนทุเรศมากพี่ชาย
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย อย่า
เธอ
เจ๊จ้าจนได้มาก็
พี่ร็อคตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งนี้งั้นเหรอ
รอมาเป็นปีแล้ว
ลูกก็พี่หมาเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยหมาได้ผีร่างใหม่แน่นอน
ไหนดูเด
ลูกพี่จะมาดูที่บ้านไหม
ปิดไอ้นี่ก่อนเลยนะปิดเลเซอร์กันยุงก่อนเลยนะ
ระหว่างรอหมาจะเก็บอุนจิคิมิโนโตะมาก่อน
มันจะได้ตัวใหม่จริงเหรอ husky ไม่พอหรอกมั้ง
เฮ้ยพี่ร็อคเชื่อมัน
เอาเลย
เฮ้ยจ้าวาวไม่พอ
<laughs> ก็บอกอยู่มันไม่พอเชื่อกันบ้างไปเนี่ย
เก็บตังค์แป๊บ
นี่ไงนี่ไง
โดนไปละจานนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เอ้ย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 ไอ้หมาก็ไอ้หมาก็ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเอาเหรอเอาเหรอ
เน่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  อยู่ในบ้านหมาไม่น่าจะตัวเย่ได้นะพี่หรอ
ลองดูไหมล่ะลองดูไหมล่ะลองดูไหมล่ะยิงโดนกี่โมงเหรอยิงโดนกี่โมงเหรอ <laughs> ยิงโดนกี่โมงเหรอเอาละ
นี่เนี่ยไม่สร้างแล้วผีเพิบตีกันเด้
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วผีเผลอเนี่ย เนี่ยแหละสนุกกว่าเยอะ <laughs> มา
ทำคิมิโนโตะก่อน
สติไม่ใช่ทางออกหนังถลอกต่างหากคือทางแก้ไปกินไปคุยกับรากมะม่วงซะฮัสกี้
คิมิโนโตะช่วยสกิด้วย
ไม่มีใครช่วยกัน
เสมอ
ตัวแย่โค
ลูกก็พี่มาเชื่อมั่นคราวนี้ได้คิมิโนโตะตัวใหม่แน่นอน
ขอไปดูด้วย
รีบมาแล้วเข้าก่อนที่ไอ้คิมิโนโตะยักษ์มันจะโผล่มาพี่เหรอ
ว้าวนี่คือบ้านแกเหรอฮัสกี้คอนโด3ชั้น
อยากดู
ไหจะลุย
นี่นะว้าวคิมิโนโตะเศร้าซึมพี่เหรอ
<laughs> ชื่อน่ารักมากคิมโนโตะเศร้าซึม
ชีวิตละทนขี้ไม่ออกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายสิวขึ้นตูดพี่เราอยากลองเป็นคิมิโนโตะซึมเศร้าบ้างไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
อุ้ยอีกนิดเดียวบอสจะมาพี่เราเต็มฟาร์มตัง
จัดไป
โอ้ซึมเศร้าแล้วถือปอสระอือนอด้วยนะกลัว
เฮ้ยโอ้โหไอ้ฮัสกี้มันอัพเรทไปเป็นหมื่นแล้วไม่ได้แล้วต้องกลับไปอัพบ้าง
พี่
เฮ้ย
ก็พี่ลองรีบหมาก็เลยจะบอกว่าพี่ลองรอหมาเปิดประตูก่อน
อันนี้ไม่ได้บุกไม่ได้คอนเทนต์ <laughs> ลืมแต่เฮ้ยฮัสกี้มันได้เวลาแล้วที่ฉันจะอัญเชิญภูตผีไปจำนวน100ตัวมา
ในโชว์สิจ้า100ตัวมันจะเยอะขนาดไหน
จัดไปคอนโดภูตผีแน่ดูแกเงินแงนหน้าขึ้นไปดู โอ้
ว้าวสูงปีด
เนี่ย husky ต้องขึ้นมาชั้น2ถึงจะเห็นว่ามันสูงแค่ไหน
ว้าวซาทุกคนดูคอนโดคิมิโนโตะ
แล้วที่สำคัญฉันกำลังจะกดปุ่มรวมมาร่าง
กดเร็วเข้าพี่ลอกมาอยากเห็นว่าหลังจากผีซึมเศร้าจะเป็นตัวอะไร
รวมมาร่างสร้างผีตัวใหม่ไฮจะบ้าอ้าว
โอ้พี่ล็อกที่น่าสงสาร
ยังไม่ได้ร่างใหม่เหรอ
นี่ดีกว่ามาบ้านหมามาเร็วเข้าลูกกระจอก
โอ้ถึงขั้นกระตุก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 เลยอะ
มันกระตุกว่าพี่ชายคนที่เขาฟาร์มคิมิโนโตะเป็นภูเขาหรือเปล่า
นั่นน่ะเด็
เดี๋ยวเข้ามาเร็ว
ปิดเลเซอร์ยัง
ปิดเลเซอร์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ลงมาเร็วเข้า
ไหนดูหน่อยดิขอแหกตาแหกตัวดูหน่อยดิ
ขออีกสักแป๊บหนึ่ง ให้จ้านี่ไง
ว้าวเป็นผีคิมิโนโตะถือไม้กวาดนี่เลยเอาไปทำความสะอาดหน้าลานวัด
ฮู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 ผีซึมเศร้าที่มีพลังนิดหน่อยพี่ล็อกเจ้าจ้ะ
ไม้กวาดเจอพวกหน่อยไหมไม้กวาดเจอพวกหน่อยไปไรไม่ต้องผสมแล้วผีอ่ะ ตีกันได้แหละหุยหุย
ล็อกเจ้าจ้ะ
เล่นของมี แหมจะเข้ามาปิดเลเซอร์เหรอ
ใช่อยู่ไปเลยในนั้นน่ะ
กระโดดออกข้างบนก็ได้เถอะ
มันออกไม่ได้พี่ล็อกอย่าติดตองได้ปะ ฮือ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 ฮ่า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 
ทำงานกวาดบ้านดูดวิญญาณไปเรื่อยๆ
ทุกคนดู husky น่ารักมากไม่พอนี่เลยเราได้มาได้ปอสระอือนออันใหม่โอ้ยิงพาเท้าลูกตาพี่ล็อกพี่หรอ
ว่าไง
มาเจอกันหน่อยสิจ้ากลางแบบ
เอ้ยตัวผีหัวฟักทองเนี่ยล่ะน่ารักจริงด้วย แล้วทำไมอาวุธทะลุออกมากันงั้นนะ
มันเป็นสไตล์พี่ล็อกหล่อเท่ไหมอ่ะ
รอเท่กี่โมง
ออกจะน่ารักนี่ถือตะเกียงแล้วก็ยังมีคบเพลิงไฟลอยละลิ้วอยู่ตรงนั้นด้วย
นี่แหละมันไส้
พี่ล็อกเจ้าเช็ด
เอ้ย
ก็ว่าดีกว่า
ไอ้บากก็ฝากไว้ก่อนนะ
นั่นแหละฮะทุกคนเกมที่เรามาสร้างผีผสมออกมาเป็นผีหลากหลายสายพันธุ์ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะฮะลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่เลย
ไอ้บากก็
ไปไฟบอสกันดีกว่าพี่
จัดไปบุกตัวเลือก